สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนลครับวันนี้มากินย่างเป็ดนำกันนะครับ เป็ดตัวอย่างนี้นะครับ เป็ดเหลืองๆกรอบๆนะครับนะครับ หอมๆนะครับนะครับ นะครับ ย่างเป็ดมักตะไคร้นะครับนะครับ นะครับกำลังเหลืองเลยนะครับ นะครับ นะครับกำลังมันเลยนะครับ ป้าบครับต้องพลิกดูนะครับ นะครับทุกวันกระเทียมเนาะโปกไว้นะครับวันนี้ครับ นี่นะครับโปกไว้เลยนะครับนะครับโปกไว้ดีนะครับมันอบในนี่นะครับนะครับการย่างเป็ดของกบอ้วนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราก็มาเปิดเบื้องเรื่อยๆนะครับ เปิดเบื้องเรื่อยๆนะครับ นะครับ ผมมันเปิดเบื้องนะครับ มันพลิกนะครับ นะครับเลี้ยงงามนะครับ เพราะเดี๋ยวทั้งทั้งหลังมันจะใหม่นะครับต้องพลิกดูนะครับเพราะว่าต้องให้ทั้งนี้สุกก่อนนะครับ นะครับ ถ้าว่าบางนี้มันจะใหม่ก่อนนะครับเนี่ยครับ เริ่มกรอบแล้วนะครับนะครับ เพราะว่าต้องให้ทั้งในสุกก่อนครับ ครับ เลี้ยงนะครับ ถ้าตะไคร้ไว้ผมนะครับ เป็นไงลูก เอา วิยากินมั้ล่ะ นี่นะครับ โทรศัพท์อยู่ใกล้ไฟไว้เลยนะครับ งานพ่อกบว่างดีทั้งทั้งท้องมันสุกก่อนนะครับเพราะว่าทั้งหลังยังได้มันก็กรอบครับ มันจะใหม่ก่อนสุกนะครับ นะครับ เอาครับ ผมว่าก็ดีขอจบคลิป ซ้ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับเนี่ยครับเราก็มาสับกินกันเลยนะครับ ครับเริ่มจะสุกแล้วเด้อครับวันนี้ครับ